โทษทีนะชังวู พอดีฉันไม่เห็นว่าเธออยู่ตรงนั้น
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ นี่คือซังวูสินะ ว้าว นี่ฉันจำเธอไม่ได้เลยนะเนี่ย ลดน้ำหนักไปได้เยอะเลยนะจ๊ะ
ช่วงนี้ผมออกกำลังกายนะครับ ก็นานแล้วนะครับที่เราไม่ได้เจอกัน <laughs> ว่าแต่ฮยอนใช่ไหม
ค่ะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะ พี่ชื่อจองชังวู
ดูเธอเขินเขาสิ
พี่จะมาเป็นติวเตอร์ให้เธอตั้งแต่วันนี้ไป
เมื่อกี้ ลูกยังค้านหัวชนฝาอยู่แท้
ได้ยินมาว่าเธออยากเข้ามหาลัยคยองกุกใช่ไหม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
โอ้ย น่าอายจัง เขาต้องได้ยินที่เราตะโกนเมื่อกี้แน่ๆ
ตอนนี้อยู่ม.6 แล้วใช่ไหม เดี๋ยวพี่จะขอดูเกรดเธอก่อนเริ่มคลาสนะ
กับเกรดของฉัน
<laughs> ฉันต้องไปทำงานแล้ว ขอบใจมากชังวู
ๆ เอ้า ไอ้คนทรยศ
ก็โอเคอยู่นะ คะแนน SAT ของพี่ก็ไม่ดีเหมือนกัน มันมีเคล็ดลับอยู่
จริงเหรอคะ
แน่นอนสิ มาพยายามกันให้เต็มที่กันเถอะ
โอเคค่ะ
แต่เริ่มติวกัน ตั้งแต่วันนี้2 วันต่อสัปดาห์ วันจันทร์และ ยังต้องพยายามกันให้อีกเยอะสินะ แต่ก็ยังโชคดีที่เธอหัวดีกว่าที่ฉันคิดเอาไว้ Number one ก็ไปทำงานแล้ว ตอนนี้เราก็ให้โทรศัพท์สำรองของเราไปแล้ว แต่ถ้าหลังจากนี้ร่างโคลนเพิ่มขึ้น จะให้ซื้อโทรศัพท์สำหรับทุกคนมันจะไม่ไหวแล้วนะ
ฮันเตอร์เว็บ
ลองดู skill ที่เกี่ยวข้องกับเราใน Hunter Web ดีไหมนะ
หัวข้อ ขอแนะนำประเภทอัญเชิญ skill การเชื่อมต่อ รายละเอียด skill สำหรับแชร์ความรู้สึกกับสัตว์เลี้ยง หรือสิ่งอัญเชิญ ชองคุณ เนื่องจากมีการแชร์ความรู้สึกกัน มุมมองการมองเห็นจะถูกแชร์ด้วยเช่นกัน เป็น skill ที่มีประโยชน์เวลาส่งสัตว์อัญเชิญ ไปทำอะไรลำพัง และช่วยเพิ่มค่าประสบการณ์ ราคา 100 ล้านวอน skill การเชื่อมต่อ ราคา 100 ล้านวอน ขายความสามารถในการส่งกระแสจิต รายละเอียด ความสามารถในการส่งกระแสจิตเป็นความสามารถที่คนมากมายใช้อยู่ ขอแนะนำให้กับพวกผู้นำทั้งหลาย เมื่อใช้มันคุณจะสามารถส่งสิ่งที่คุณคิดไปยังคนที่ต้องการที่อยู่ในระยะได้ ราคา 400 ล้านวอน ความสามารถในการส่งกระแสจิต ราคา 400 ล้านวอน
ถ้าฉันมีเงินขนาดนั้น ฉันเอาซื้อบ้านยังจะดีกว่า คงต้องใช้เวลาทั้งชีวิตถึงจะซื้อ skill พวกนี้ได้ พวก hunter ทำเงินได้ขนาดที่ซื้ออะไรแบบนี้ได้เลยเหรอ และแถมพวกนี้ยัง rate ราคาสูงอีกต่างหาก
ยอดเงิน 233,200
เวนเอ้ย ไปเป็น hunter ดีไหมเนี่ย
สู้อย่างโดดเดี่ยวคือชีวิตของ hunter ระดับคลาส A ใช่ไหม อพาร์ตเมนต์ที่แพงที่สุดในเกาหลี เจ้าของบ้านหรูชองดำ
นี่เป็น skill ที่เจ๋งมาก จะปล่อยไปแบบนี้ไม่ได้ เอาล่ะ ไปเป็น hunter กัน
พลังถูกปลดล็อก
Hunter Hunter คืออะไร ในปี 2000 ประตู portal ปรากฏขึ้นพร้อมกันไปทั่วโลก และได้ปลดปล่อยเหล่า monster ออกมา ด้วยเหตุการณ์นี้ที่เราเรียกว่าภัยพิบัติ ผู้คนมากกว่าครึ่งหนึ่งได้ล้มตายไป และมันดูเหมือนเป็นจุดจบของมวลมนุษยชาติ
จะในตอนนั้นเองผู้ที่มีพลังพิเศษเหนือมนุษย์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และเนื่องจากได้พวกเขาออกไปรบในแนวหน้ามนุษยชาติจึงเอาชนะสงครามมาได้ และตอนนี้ปี 2023
มีเหล่าผู้คนที่คอยตามล่าพวก monster เหล่านั้นที่เหลืออยู่ พวกเราเรียกพวกเขาว่า hunter
ก็แค่ผ่านการทดสอบ ก็จะได้รับใบอนุญาตระดับชาติให้ฆ่า monster ได้อย่างถูกกฎหมาย ตอนนี้ก็มาดูเคล็ดลับการผ่านการทดสอบ hunter กันครับ ที่นี่ก็คือ Hunter Center
Hunter Center
ก็ไม่รู้ว่าจะต้องขอบคุณความสามารถที่เพิ่งปลดล็อกไปได้หรือไม่ แต่ฉันรู้สึกดีขึ้นมากหลังจากหลับไปแค่ 2-3 ชั่วโมง ว้าว
ดูท่าคนจะมาทดสอบไม่เยอะนะ
การลงทะเบียนสำหรับใบอนุญาต hunter ที่ดำเนินการอยู่ที่ชั้น1จะสิ้นสุดภายใน 20 นาที ขอบคุณค่ะ
ชั้นแรกสินะ เพราะหมาซะแล้วเรา
ห้องทดสอบสำหรับใบอนุญาต Hunter
ขอโทษนะครับ ไงถึงเยอะแบบนี้
เขาพูดว่า ขอโทษ คิคิ ไอ้งั่งนี่ใครกัน ยินดีที่ได้รู้จัก ฉัน ฮันมยองฮวน hunter ระดับคลาส 4 และก็เป็นคนคุมสอบครั้งนี้ การสอบใบอนุญาตประกอบไปด้วย สอบข้อเขียน สอบปฏิบัติ และสอบความถนัด แล้วถ้าใครที่ถูกจับได้ว่าโกงแล้วก็ จะถูกตัดสิทธิ์สอบในทันที และก็จะไม่สามารถเข้าสอบได้อีกเลยในปีนี้ เข้าใจไหม เราไม่ให้อภัยพวกขี้โกงหรอกนะ
กดดันสุด
เอาล่ะ เริ่มสอบได้